สบายดี สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวทะเฮ็ดข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำกะทิกินเนาะ มาเด้อมากินแซ่บๆนำกันเนาะ กินข้าวแลงนี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดข้าวปุ้นกินนี่จ้า ข้าวปุ้น หรือว่าข้าวโจน ภาษาไทยเอิ้น เหยื่อเราก็จะมีหัวปลี กะหล่ำปลี มีหมากถั่ว แล้วก็มีอั่น มีอั่นผักบัวละพา มา มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า เฮ็ดข้าวปุ้นกินเอง พอดีมากินตอนช่วงแลงๆเนาะ พอดีแปดโมงแล้ว มีกะปิพร้อม มักเหยื่อหลายๆ เหยื่อหลายแซ่บ แซ่บแซ่บเฮ็ดกินเองนี่แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม หมักพริกเนาะ กัดคำน้อยๆน้อยๆเลย ข้าวแลงบ่รู้ว่าสิกินหยัง คิดเห็นเมนูข้าวปุ้นก็เลยเฮ็ดข้าวปุ้นกิน ขั้นตอนในการเฮ็ดข้าวปุ้นก็บ่ได้ยุ่งยากหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งใต้คลิปเนาะ มีกะทิมะพร้าว กะทิสด ผู้ใดมักปลาก็เอาปลา ผู้ใดมักซี้นไก่ก็เอาไก่ มีหัวข่า หัวสิไคร้ ใบขี้หูดเนาะ ส่วนประกอบก็ผักบัวแดง กระเทียม เราจะตำหรือว่าจะบดใส่กันก็ได้ แล้วเราก็จะนำไปคั่วให้มันหอมเนาะ เครื่องหอมอะ แล้วก็เอากะทิมะพร้าวใส่ ส่วนหลายน้ำข้าวปุ้นเขาเจ้าจะเอาปลาเฮ็ด เอาเนื้อปลา ซี้นปลา มันจะแซ่บ กะปิก็มีกะปิหวาน กะปิเค็มเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วแซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นน้ำกะทิ หรือว่าจะเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำปลาป่นก็ง่ายดี เราจะซื้อปลานิลบ่ ส่วนหลายก็จะเป็นปลานิลนั่นล่ะเนาะ มาต้ม ต้มแล้วแล้วก็เราก็จะมาตำใส่หัวผักบั่ว หัวกระเทียม เราจี่ เราหมกหั้นนะ หัวข่า เฮ็ดคือป่นปลานี่แหละ แล้วก็ต้มน้ำปลาแดกเนาะ ป่นน้ำปลาป่นก็แซ่บ ผู้ใดมักก็ไลก์ใช้ก็แชร์ให้สาวทะแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จะมาเฮ็ดแต่อาหารการกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละ ผู้ใดที่สายกินมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือกันก็มาติดตามกันได้เนาะ ภาษาไทยเอิ้นว่าข้าวโจนเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าข้าวปุ้น บ่แม่นเนาะ ภาษาไทยเอิ้นว่าขนมจีน ภาษาลาวเรานี่ฮ้องข้าวปุ้น หมดบักพริกไปสามสี่หมากแล้ว ไคแต่บักพริกอ่อนเนาะ เผ็ดอยู่หั้นบ่แรงปานใด กินหลายก็พุงอยากออกแหน่หน่อยหนึ่ง แซ่บแฮงพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็เฮ็ดกินเด้อ เดี๋ยวสาวทะสิบอกสูตร เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดกินอยู่บ้านเลย เฮ็ดเองแซ่บ ไปซื้อเขาเฮ็ดบ่แซ่บ บ่คือเราเฮ็ดเองปรุงเองเนาะ เรามักรสชาติแนวใดเราก็เฮ็ดเลย ข้าวแลงมื้อนี้ก็คือกินข้าวปุ้นมื้อนี้ค่ะ ตอนเราเฮ็ดน้ำก็เรามักเผ็ดเผ็ดเราก็ใส่กะทิหลายหลายเนาะ ใส่น้ำหน้าข้าวปุ้นหั้นนะ มันเผ็ดจิ หมดถ้วยหนึ่งก็อิ่มพอดีเลย กินหลายเนาะ เบิ่งตัวน้อยน้อยนี่กินหลาย แซ่บแรง ภาษาไทยว่าอร่อยมาก ภาษาลาวว่าแซ่บหลาย เนี่ยข้าวปุ้นสาวทะมัก มักหมากถั่ว ถั่วงอก แล้วก็กะหล่ำ หอมเสริมเนาะ หรือว่าเราจะซอย อั่น ผักบุ้งใส่ก็แซ่บแซ่บไปกินเนี่ยข้าวปุ้น ผักทุกอย่างเนาะ แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักนะ ซอยสลัดใส่ก็แบบซอยแบบเส้นแลบๆหั้นนะ ก็แซ่บดี แซ่บหลาย เหลือแต่น้ำ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินเองอยู่บ้านก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ บ่ได้ยากเฮ็ดข้าวปุ้นก็ มีแต่เราซื้อข้าวปุ้นมา ซื้อซี้นปลา หรือว่าโลหนึ่งสองโลก็ได้ เนื้อก็แล้วแต่เรามักเนาะ มักถั่ว ถั่วงอก สลัด กะหล่ำ หัวปลี เราก็มาซอยใส่กัน แล้วก็ส่วนประกอบที่เราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็จะมีหัวข่า ใบขี้หูด หัวสิไค หัวผักบัวแห้ง กระเทียมแห้ง หมากพริกแห้ง เรามาตำ ตำใส่กันทุกอย่างหั้นแหละ ตำ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเผ็ด แล้วเราก็จะเอาไปคั่วใส่กับกะทิมะพร้าวเนาะ แล้วก็ซี้นปลาเราก็ต้มแล้วก็เอามาตำแล้วก็ไปคั่ว มีน้ำปลาแดก แป้งนัว น้ำตาล กะปิ ใส่กัน เป็นข้าวปุ้นน้ำกะทิ ซดอีกก่อน แซ่บหลาย มื้อนี้ก็กินหมดแล้วเนาะ ผู้ใดมักก็ไลก์ใช้ก็แชร์ให้สาวทาแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เราก็จะมาเฮ็ดทุกอย่างหั้นแหละ เมนูอาหารการกินหั้นนะ เฮ็ดให้มากินกับพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าผู้ใดที่อยากเฮ็ดกินเองแต่บ่เคยเฮ็ดว่าสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะ ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดอยู่ในคลิปเราได้เลยเนาะ บัดนี้ก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ขอกล่าวคำว่าสบายดี มักก็ไลก์ใช้ก็แชร์ให้สาวทาแหน่เด้อ บ๊ายบาย พบกันคลิปใหม่เนาะ